เนี่ยตอนนี้หมากำลังหันหัวจะขึ้นบนไงแต่ไม่ทันเห็นไหม
นั่น อ่าหมาจะหนีนะ
อ๋อ นี่มาพอดีเลย
เนี่ยเนี่ย
อ๋อบุ๊บเหยียบ
ใช่ครับเนี่ย
ไม่ทันอ่ะ
เลยอ่ะ
แล้วก็หมามันนอนตายตรงนั้น
ลาก
แล้วเขาก็ไม่จอดดูด้วยนะ
อืม
เนี่ย
ไปเลย
หางกระดิกเลยครับ
อืม
เขาไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหมป๊า
จ้าจ้าถามมันตายแล้ว
แต่กี้ผมวิ่งหนีเลย
อ๋อนี่กระดิก
จ้า
น้องขาวตายก็ไม่ได้ตายฟรีไม่ได้ตายฟรี
ไอ้เขาอยากชอบที่อยากชอบที่ผมนะ ไอ้มีไฟจะยิ้มดิ
ลวดเลยโอ้โหเนาะ
ชนถึงเลือดเลยอ่ะเหยียบหัวเลยอ่ะ
โอ้โห
ดูเลือดพุ่งเลย
โอ้ยเลือด
ถ้าเหยียบเข้าลำตัวเนี่ย บางทีไม่ตายรอนรักษาแต่นี่เข้าหัวเลยนะ
นั่นนะว่าคอหักเลยไหม คอหักเลย
เลือดพุ่งปรี๊ดเลย
เขาลากมาตั้งแต่หัวโค้งเลย
แล้วลากเป็นสิบไม่มีครับ
ย่าไปเลยกับป้าอย่าชนรถ
ข้ามมันตลอด
หมาก็ไม่ใช่ได้ หมาอยู่ตรงนี้ครับหมานั่งปกติตามนิสัยของหมาเลย
ครับ ครับ
ครับหมาตัวนี้มันก็นิสัยก็ไม่เคยกัดคนเลยครับผมรับประกันว่าไม่เคยกัดใคร
ครับ
แต่บางทีก็เออรถมามันก็วิ่งตามไปอย่างนั้นแหละ
ครับ
ตามนิสัยปกติของมัน
อืม
คือถ้าหมาเคยทำร้ายคน คนก็ต้องรู้ว่าหมาทำร้ายใช่ไหมฮะในหมู่บ้านนี้ก็ต้องรู้กัน เนี่ยรถพอวิ่งมาใช่ไหมหมาโน้นมันทางตรงมาหมาอยู่ตรงนี้มันต้องเห็นแล้วล่ะ
ครับ
ไม่ว่าคนหรือหมาถ้าอยู่ข้างทางใช่ไหมคนขับโดยโดยนิสัยก็ต้องเบารถ
ครับ
นี่พอเห็นมาเห็นหมาปุ๊บมันเหยียบปุ๊บปุ้มไปเลย
อืม
นู่นแหละครับพอหมาไปนู่น เลือดไม่ต่ำกว่าสิบเมตรที่ว่าเลือดไหลฮะกระเทือบความเร็วเลยดังบูดบุ้ม มันดังอย่างแรงเลยครับ หมาไปตกอยู่ท้ายรถด้วยฮะ
ตายแล้ว
ทันเหมือนกัน
เอาจุดจุดนี้เลยใช่ไหมฮะจุด
ใช่ครับเนี่ยหมา
ครับจุดนี้นู้นหมาไปตกนู้นนะ
ม่านอนตายตรงนี้
เดี๋ยวเลือดก็ไหล ปั๊บเลือดออกอย่างเยอะ
เนี่ยหมา ม่านอนตายตรงเนี้ย
ครับ
ถึงกับเลือดไหลไปนู่น
อืม
เนี่ยจุดที่ม่านอน
จะได้
ไปขึ้นนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็ เขาก็ มูลเหตุชัดเจนก็คือว่าเขาปิดถนน ข้างบนนั่นแหละปิดทางปิดทางที่ว่า ลุงต้องผ่านของเขา แต่ทางเส้นนี้ใช้มานานถึงสามสิบกว่าปี
เป็นทางสาธารณะ
เราอยู่กันเจ็ดเจ็ดคนในในเจ็ดรายชื่อในในทางเส้นนั้นนะนะ ทีนี้พอเขาปิด ปุ๊บ ทีนี้ก็กำนันผู้ใหญ่นัดให้ไปคุยอะไรก็ไม่รู้เรื่องทีหลังกำนันแกบอกว่าแกไปหานายอำเภอ ทีนี้นายอำเภอสั่งการมาว่าเห็นกำนันมาเล่านะ สั่งการมาว่า ให้ไปบอก เป็นท้องที่ของใครท้องที่ป่าไม้หรือว่าเป็นท้องที่สปก.เป็นพื้นที่นั้นนะใช่ไหม ทีนี้มันเป็นเขตของป่าไม้ ทางเส้นนี้นะ
เอ่อสรุปว่าตรงนี้เป็นเป็นทางสาธารณะ
ทีนี้ ครับเป็นทางสาธารณะ
ใช่ครับเส้นนี้
เป็นทางสาธารณะนะ
ชัดเจนเส้นนี้ก็ชัดเจน
เอ่
แต่มูลเหตุด้านในก็คือที่ว่าก็ปิดทาง
อ เรื่องเรื่องสุนัขเนี่ยมันมันมันมีความขัดแย้งอะไรกันมาหรือเปล่าหรือว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ผมจะเล่าให้ให้
ครับ
นั่นแหละครับเรื่อง
ฟังเนี่ย
ครับ
เรื่องที่ปิดทางเนี่ย
อ่าเขาปิดทางเขารวมตัวปิดทางทีนี้พอ
เพราะ
เป็นพื้นที่ของป่าไม้ปุ๊บ ป่าไม้เข้ามาแล้วก็นัดมาเจอ และเจ้านี้แหละไม่มาเจ้าที่ชนหมานี่แหละ
เขาไม่มาด้วยด้วยกัน
ไม่มาเจอมีผู้ใหญ่มีกำนันมีชาวบ้านแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้หนึ่งคันรถนะที่เขาจะมาดูว่าเออทางเส้นนี้ยังไงอย่าปิดคนข้างในตั้งเจ็ดคนที่จะใช้ ทีหลังพอเขาไม่มาเปิดเจอปั๊บป่าไม้ก็ ใช้อำนาจ
คนที่ไม่คนที่ไม่มานี่เขาเกี่ยวข้องยังไงกับ
เขา
เจ้าของที่ครับ
เจ้าของที่
มีเจ้าของที่
ไปเจ้าของที่ที่ปิดคนเดียวที่ชนหมาครับ
ครับ อืม เราผ่านที่ของเขาสักประมาณสัก สักสิบวา ผ่านที่เจ้านี้นะ
มีคนที่ไปจับหมามา
ทีนี้ก็ ป่าไม้แกบอกว่าเปิดเลยไม่ได้คนเดือดร้อน มันลงหลักรั้วแล้วก็เอาลวดหนามลงเขาก็ถอดออกหมด ทีนี้ผมเล็งว่า
ใครถอดอ่ะ
ก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้กำ
เจ้าหน้าที่ป่านะ
ป่าไม้เป็นคนต่อ
ครับกำนันนี่แหละทั้งกำนันทั้งผู้ใหญ่บ้านนะของท้องที่เข้ามาหมด เขาก็ใช้ ถอดกันรื้อกันให้คนได้ใช้ทางเพราะว่าพวกนี้ดันไปขุด ด้วยเจ้านี้แหละเจ้าที่ชนหมานี่แหละ แล้วก็นั่นแหละผมว่ามันน่าจะมาจากนั้น
มูลเหตุด้วย
อืม
มูลเหตุนะ
ครับ
แล้วที่สำคัญผมดูแล้วว่าเจ้านี้มันดูแล้วอารมณ์มันจะไม่เหมือนคนอื่นอยู่การขับรถถ้ารถคันอื่นมานี่เราถือว่าเออวิ่งวิ่งปกติใช่ไหมทั้งไปทั้งกลับ แต่เจ้านี้นี่ใช้ความเร็วผิดคนอื่นผมยังกลัวลูกหลานผมเลยเพราะว่าเราก็บ้านอยู่ติดทางส่วนมากคนจะบ้านอยู่ติดทางใช่ไหม มันจะวิ่งด้วยความเร็วตรงโบ โบโบโดย คือไม่เหมือนคนอื่นอ่ะที่ผมดูอ่ะ
ครับ
ไม่ว่ามันจะ ไปสวนหรือมันจะกลับมันคือพุ่ง ดูแล้วเราเห็นแล้วเราเสียวแวบแวบเราว่า
แต่ พูด
เห็นเห็นว่าเรื่องเรื่องสุนัขนี่เห็นว่ามีมีการก่อนหน้านี้มีมีการตายเกิดขึ้น
ใช่ครับ
มีครับมี
มีการมีการเบื่อหมาตวงครับ
มา สามปีมาแล้ว
เรื่องมา
อืมสามปีมาแล้ว
มีการเบื่อสุนัขโดยที่ว่าทิ้งตำแหน่งตรงเนี้ยจะเป็นถุงที่ว่าใส่อาหารหมา มี ส่วนผสมที่ว่าให้หมากินแล้วก็ตาย
นานหรือยังครับเกิดขึ้นนานยังช่วงนั้น
ประมาณสองปีได้นะ
สองปีนะ
สองปี
สองปีครับสองปีทีนี้พอหมากินแล้วก็ผมก็เอะใจว่าทำไมหมาไปนอนน้ำลายฟูมอยู่ตรงโน้นไง
เออสองปี
ครับ
เลยวิ่งมาดูว่าเป็นนี้มันจะไม่มีถุงถุงที่ผสมอาหารอะอยู่
มันจะเป็น
ก็ทีนี้ผมก็เลยช่วยไม่ทันเพราะว่าจริงๆถ้าหมากินเนี่ยต้องใช้น้ำมะพร้าวไงแต่มันช่วยไม่ทัน
ยาเบื่อ
มันเป็นถุงอาหาร
เป็นถุงอาหารครับ
ผสมยาเหรอ
เป็นยาเบื่อครับเป็นยาเบื่อ
ผสมยาเป็นยาน่าจะเป็นค่อนข้างแรงครับ
เมื่อสองปีที่แล้วอะเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ค่อนข้างแรง
เจ้านี้
นี่เป็นตัวที่สองแล้ว
ตอนนั้นตอนนั้นเราตอนนั้นมีมีเรามีหลักฐานไหม
ตอนนั้นไม่มีเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้ติดกล้องครับ
ไม่ได้ติดกล้อง
อืม
ผมก็ไม่อยาก
ยังไม่ได้ติดกล้องครับตอนนั้น
นั่นนั่นคือตัวแรกใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
ที่ที่
ตัวแรกเลย
ตัวแรกตัวแรก
ที่ที่
ครับเจ้านี้ทำก็พอผมจอดรถปุ๊บ ผมยังไม่ได้ทั้งเข้าบ้านเลยแต่เขานึกว่าผมไม่มาบ้านทีเพราะผมซื้อขายทุเรียนมันกลับบ้านดึกใช่ไหม ผมมาถึงประมาณสิบเอ็ดโมงวันนั้นน่ะสิบเอ็ดโมงกลางคืนนะครับ พอผมจอดรถปุ๊บมันไม่เห็นแล้วผมดับเครื่องรถแล้วมันก็วิ่งลงมาวีดแล้วก็โยนของแท็กแล้วมันก็เลยไป หมาผมก็วิ่งออกตามไปแล้วไปคาบถุงนั้นเลย
อืม
เนี่ยพอแป๊บเดียวสามนาทีจริงๆอะหมามันนอนชักเดียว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  อ้าว มันเบื่อหมาเราแล้วผมรู้แล้ว
นั่นคือตัวแรก
แต่ว่า
แต่เราก็ยอมทนว่าเออมัน
ตอนนั้นเราผิดไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีกล้อง
อืม
วันที่ว่าชนหมา
อ่าที่ชน
วันนี้เลยครับ
วันนี้
วันนี้ตอนเก้าโมง
วันนี้เหรอ
ครับวันนี้
สามสิบห้าครับ
ห้าโมงสามห้านะ
ครับวันนี้เก้าโมงสามห้า
อืม
คือตอนที่ผมเปิดกล้องดูนะหมายืนอยู่ที่ตรงนั้นอ่ะทีนี้หมาเนี่ยหันหัวกำลังจะกลับขึ้นบนบ้านแต่โดยที่ว่ารถมันมาไวเอาไม่ทัน
มา พร้อม นู่นเนี่ย
หมามันก็ตกใจใช่ไหมฮะ
ใช่เหมือนกับว่าเขาขับเนี่ยเหมือนกับเหลพวงมาลัยไปตั้งใจกลัวหมา
ครับ
อ๋อ
เลยไงตั้งใจจะชนหมาเลยไง
ให้กลวมเลยอ่ะผมดูเนี่ยผมยืนดูอยู่
พอหมาตัวเนี้ยคือไม่เคยกัดใครตั้งแต่เลี้ยงมาไม่เคยกัดเลย
รถมาแล้ว
อ๋อในส่วนของลุงเองก็ยืนดูอยู่ด้วยเห็น
ใช่ครับไม่
ครับ
เหตุการณ์นะนะ
เคยกัด
ผมยืนดูอยู่ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมรับรองเลย
อืม ครับ
ผมอุ้มหลานถึงรถมาผมว่าเฮ้ยมัน
ตอนนี้ในเรื่องของคดีเนี่ยได้แจ้งความดำเนินคดีแล้ว
แจ้งความดำเนินคดีแล้วครับ
ผมแจ้งความไปแล้วนะครับวันนี้ไปแจ้งความแล้วตำรวจก็ทำหลักฐานแล้วล่ะ
ครับ ได้ได้ได้นัดคุยกันไหมครับหลังเกิดเหตุ
ไม่มี ไม่เลยครับ
ไม่มีครับไม่มี
หนูใหญ่
น้องคนนี้ไปฝังเองใช่ไหมเอามาฝัง
ใช่ครับคนฝังเพราะเขาเป็นคนจับหมาตัวนี้มาเลี้ยง
อ๋อเป็นเป็นน้องชายหรือเปล่า
เขาเป็นคน น้องน้องของแฟน
น้อง
มีทูบปักมีสายเนี่ย
ใครมาอย่างลูกมานี่ก็แป๊บเดียวก็มันก็คุยแล้วเหมือนกับว่ามันจะคุยด้วย
ไปปลูกหญ้าแหละ ความอะไรเพราะว่าเออหมามันกัดไง
ตัวนี้นี่เป็นเป็นเป็นหมาที่ดุไหมครับ
ตัวนี้เหรอ
ครับตัวที่ตาย
ไม่ดุไม่เคยกัดใครพี่
ไม่เคยกัดใคร
ไม่เคยกัดใครนะ
เล่นชอบเล่นมากเลย
อ๋อ
ไม่เคยกัด
ครับครับ
บอกหมาเป็นมิตรนะเออเชื่อนะครับผมจะบอก
ไม่เคยกัด แล้วแสนรู้ตัวเนี้ยวันดีย่านอนในบ้านตื่นสายขาวจะเปิดประตูแล้วมือกายตะกูเหมือนกับ
อืม
ให้ย่าตื่นอะ
ครับ
ให้ย่าตื่นอะตัวนี้หมาแสนรู้ครับ
เพราะมันตัวสูง ตัวใหญ่ขนฟู
ครับครับมันจะบอกให้รวบรวมพยานหลักฐานนิดนึงเพราะว่า ไม่รู้ หนึ่งคือของ ว่าเจ้าของมาแบบละเลยหรือเปล่า ต้อง คน ขับรถ มาประมาท ขับรถประมาทหรือเปล่า โดยเจตนาเรายังไม่รู้ นั่นแหละก็เลยต้องต้องรวบรวมพยานหลักฐานนิดนึง เพราะถ้าว่า ทำไปแล้วปุ๊บ มีปัญหามัน ตามมาทีหลัง ต้องดำเนินคดีดำเนินคดีแน่นอนตรงนี้มันต้องมันต้องจบเราครับว่าจบไม่จบไม่ได้มันต้องจบไปจะถามได้ก็ถามเลย
คือว่าก็ระหว่างนี้ก็อยู่ในกระบวนการรวบรวมพยานหลักฐาน
ดูครับครับ
ให้ให้กระชับนิดนึง
นะ นะ
ว่าที่จะให้เข้าค่ายในแจ้งข้อหาได้โอเค
นะ ครับ สิบปี